สถานีตำรวจภูธรตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี สามีภรรยาคู่หนึ่ง มาแจ้งความเพื่อจะขอหย่าร้างกัน
สองคนนี้เป็นสามีภรรยาขึ้นมาแจ้งจะหย่ากันครับ
อย่าค่ะฉันจะหย่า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 
คุณใจเย็น
ไม่เย็นแล้ว
คุยกันก่อนนะคุณนะ
ไม่คุย
นะคุณคุยก่อน
ไม่คุยสักนิดฉันจะไม่คุยฉันจะหย่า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 
ครับครับครับอย่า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 
อ่ะนั่นไม่ยอมเลยครับไม่ฟังเลยคุณตำรวจก็เลยต้องรีบลงบันทึกประจำวันกันว่าอย่าให้แม่พอลงบันทึกเสร็จ
อ่ะโอเค พอหย่าแล้วนะเขาไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งกับคุณแล้วนะ
ค่ะ
แล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งกับเขานะ
ค่ะ
เออต้องอธิบายให้เข้าใจดีมากครับคุณตำรวจห้ามยุ่งกัน
ชีวิตเขาก็ชีวิตเขาชีวิตคุณก็ชีวิตคุณ
ค่ะ
คุณไปตามราวีเขาไม่ได้แล้วนะ
เหรอคะ
อืมถ้าเขาควงผู้หญิงผ่านหน้าคุณคุณไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งกับเขาแล้วนะ
ไม่ได้เลยเหรอคะ
อืมถ้าเขาไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นคุณไปยุ่งไม่ได้เลยนะ
งั้นไม่เลิก งั้นไม่เลิก
อ้าว ทำไมอ่ะ
เรื่องอะไรฉันจะยอมให้มันไปมีผู้หญิงคนอื่นล่ะ ไม่เลิกแล้วไปกลับบ้าน
อ้าวคุณไม่อยากเหรอ
ไม่อยากแล้วฉันจะอยู่ขวางมันอยู่อย่างนี้แหละไปกลับบ้าน
เออให้มันได้อย่างนี้สิเจ๊แหมบทจะหย่าก็ว่าซะแรงเลยบทจะไม่เลิกก็แรงพอกันครับโอ้ยเอาใจยากจริงๆนะเจ๊เนี่ย
ถ้าเขาไปมีใครไปมีเด็กที่ไหนเนี่ย คุณห้ามไปหึงไปหวงเขานะแต่อาละวาดเขาเหมือนแต่ก่อนที่คุณเคยทำมาไม่ได้นะพอหลังจากได้ฟังเสร็จปุ๊บก็งั้นไม่เลย เรื่องอะไรจะให้มันไปมีเมียใหม่
ขอขอบคุณสิบตำรวจเอกอภิเชษฐ์งานไวผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพตคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเจ้าของเรื่องไม่ยอมเลิก